เฮ้ยเฮ้ย แบนแกรกเข้าไปถูกต้องนั่นแหละ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและเยาวชนทุกคน ที่รักในการเล่นเกมนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆเข้าสู่ช่องของ Gorroainor เนื่องจากในวันนี้ผมมีตัวละครตัวหนึ่งที่ผมอยากเล่น ซึ่ง มันเป็นฮีโร่ที่ผมเล่นตอน re-rank ซึ่งเพื่อนๆก็คงจำได้นะครับว่าเขาคือใครวะ เฮ้ยไม่รู้กาลีก็ว่ากาลีไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร วิโอเลตก็ว่างั้นแหละ โมทอส มาทอดสรุปโมทอสหรือมาทอด จะเรียกอะไรก็ได้นะครับ มาทอดรู้หรือเปล่าว่ามันคือใคร ไม่รู้ นาคอสซิกแซก ซานิดนั่นเองเฮ้ย ได้ยินว่ามันปรับสมดุลไม่ใช่เหรอ ใช่มันปรับสมดุลใหม่นี่นาคอกซิกแซกรู้จักเปล่าอ่ะ รู้จักสิเห็นด้วยว่ามันปรับสมดุลใช่ไหม ข้าก็ว่างั้นเลย ไม่สิฉันก็ว่างั้น สรุปมันมีสองคนในร่างเดียวใช่ไหมแล้วมึงต้องพากไหมคนพาก เหนื่อยแน่นอนงานเนี้ยไม่ต้องห่วงอะ ย่าหอกศักดิ์สิทธิ์ หลังจากที่ ข้านั้น ถูกปรับสมดุลใหม่ ข้าคิดว่า ข้าจะทำการกระทืบพวกเจ้าทั้งหมดเลยข้างล่าง รู้จักหรือเปล่าช้างหน้าช้างตกมันพ่นน้ำแฟ่แฟ่ นาคอซิกแซกฟิกฟัก โมทอดร่างกระดูกวิญญาณ วีโอเลตครบรอบ1 ปีค่ะ เอาละใครอีกตัวหนึ่งอ่ะ คนภาคทันดูไหม ไม่รู้ครับผมไม่ทันดู ช่างมาเถอะรีบๆหน่อย เปิดเกมมานะครับ กดอะไรของเราเนี่ยเอ้ย ออกดาบแดงสิถูกต้องเมื่อกี้ขวานใช่ไหมเห็นใช่ไหม เห็นสิ ซานิด หลังปรับแผนใหม่เป็นยังไงบ้างวะ นี่เนี่ยหอกของข้าจะทำให้เจ้าเสียใจ สรุป ปรับแผนใหม่ซานิดตีแรงขึ้นจริงเปล่าพวกเรา ก็ไม่รู้สิก็ลองดูกลางเกมซะหน่อยนี้ตอนนี้เขาฟาร์มอยู่ ย่า first blood ฮ่ากูบอกแล้วใช่ไหมเคยเห็นขวานสับหมดท็อปตายไหมล่ะ นี่แน่ได้อีกนี่มาหลอดก็ปาดเข้าไปนี่ตายซะชัก อ่ะช้างตกมันตายได้ไงเนี่ย นั่นแหละตกมันตายซะ เค็กซี่กำลังเดินไปดูเลนกลางนะครับนาคอกซิกแซกซิกแซกฟับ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  โอ้ยเกมนี้วุ่นวายกันไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีครับ เอาละครับซับ นี่เราจะสับแกนี่ เห็นไหมบอกแล้วสับมันตายผมเชื่อครับ สรุปมึงพูดสองคนได้ใช่ไหมคนภาคได้เดี๋ยวจะทำให้ดู ในตัวของฉัน มีถึงสองคนตัวของมึงมีสองคนอยู่แล้วล่ะฮะ มึงมีตัวที่เป็นอะไรอ่ะปรสิตหรือเปล่า บังอาจเรียกกูปรสิตเดี๋ยวมึงได้ตายแน่
ป้อมเลนมังกรของเรา
นะคอซิกแซกเอามาหลอดขอช่วยหน่อยนะน้องเทวนาถมาหลอดขอปาดมาหลอดตายได้ไง สนิทขอทุบหน่อยกาลี กาลีขอหนีก่อนกาลีไม่รอดกาลีโดนแล้วชักหน้าไม่ช่วยกาลีเลย เป้ ช้างผู้นำจะไปช่วยได้ยังไง วิโอเลตเหรอ ไอ้หอกของข้าหอกของข้าหอกของข้าไอ้ใจเย็นใจเย็น ฮ่าแพ้ตายซะมึงอะฮะเฮ้ยช้างเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงนี้ไม่ใช่เหรอ ขอโทษครับขออภัย มาณที่นี้ด้วย ข้าต้องขอโทษทุกคนด้วยเนื่องจากว่า ข้า ห้าวเกินไปเฮ้ยคำว่าห้าวคืออะไรอ่ะอธิบายด้วย ห้าวก็คือหิวตีน หิวตีนเลยเข้าไปใช่ไหม ใช่ข้าหิวตีนนี่ รู้จักหรือเปล่าอ่ะฮะ สับเข้าให้เลยนี่โมทอสตายซะ สรุปเรียกโมทอสหรือมอทอสครับ มอทอสก็ได้โมทอสก็ดี เอาแล้วทำไงต่อล่ะครับทีนี้ ฟาร์มก่อน มึงฟาร์มไปเลยซานิดข้าจะฟาร์มให้เกิด และข้าจะเอาหอกศักดิ์สิทธิ์หอกของข้า จะนำพาความยุติธรรมมาให้นี่ทุบเขาให้ทุบเลยนี่หลังจากปรับแพทใหม่ข้าขอดูหน่อยสิว่าข้าเก่งแค่ไหน ว้า ช้างอยากหัวเราะ บอกไปแล้ว ได้แค่นั้นแหละก็ทำอะไรไม่ได้ สับเข้าให้ก็สับเหรอ คงวิญญาณของข้าจะทำให้เจ้าตาย นี่ตายสองควงด้วยนี่เลย อ้าวข้างบนเทวนัทบอกแล้ว ว่าเทวนัทไม่ยอมให้สานิต้องตายฟรี เทวนัทได้สองตัวเลยเห็นไหม สวยมากเทวนัทข้านับถือท่านในฐานะราชินีป่าแห่งพงไพรมรณะ เฮ้ยสรุปแล้วมันเป็นป่าพงไพรมรณะหรือเปล่าจริงๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ แม้แต่สานิทยังรู้จัก หลังปรับแพทใหม่ซานิดก็อาจจะ เดินอืดๆเพราะเนื่องจากคนเล่นมันยังงงๆอยู่ ไอ้มอทอดข้าขอหน่อยมอทอดขอทีเถอะไม่ทุบเข้าให้นี่ผมก็จะสับให้ ข้าต่างหากข้าจะสับ โอเคมานี่ขอหน่อยเถอะสับเข้าให้ ข้าเองก็อยากจะได้เหมือนกันนะแต่ข้าไม่มีสับแล้วตอนเนี้ย แพ้ ไม่รอดโดนอีผีเสื้อนี่จากการได้ยังไงเนี่ยเอาสับเข้าไป ผ่านทีนึงขอตายเลย ไอ้ กาลีก็บอกไปแล้วว่ากาลีไม่น่าจะรอดอ่ะ โดนขนาดนี้กาลีก็ไม่รอดหรอก ขอหน่อยเถอะบัฟฟ้าข้าขอบัฟฟ้านะ มึงเอากูไปเลยมึงอยากได้มึงก็เอาไป เอาละข้าจะทดลองพลังที่ข้าได้มาใหม่ ที่ GM มอบให้ข้าปรับสมดุลข้าหน่อย แล้วกันมังกรฟาดหางเข้าไปพูดอะไรของมึงไม่เข้าหูกู เอานี่ข้าขอตีก็เจ้าหน่อยนะมังกรนี่ฟาดเข้าให้เลยหอกศักดิ์สิทธิ์ แล้วรู้จักฟาดหางมังกรไหมเนี่ยงั้นก็ตายไปซะมังกร ปากไม่ดี พูดอะไรไม่เข้าหูนี่ซานิดขอฟาร์มหน่อยนะไอ้ผ่านเข้าไป ตายซะช้างตกมันไม่น่ารอดละ กูไม่รอด ข้าไม่รอดแล้วตกมันเหรอ ฮะ แล้วรู้จักหอกทุบหัวช้างตกมันไหม ข้ารู้จักละข้าจำได้ละ เอาละ ทีนี้เราก็ดักซุ่มแถวนี้ เราจะรอจังหวะ ข้าเห็นแล้ว ข้าเห็นกาลีแล้ว ข้าว่าจะมาดักกาลีซะหน่อย นะคอกซิกแซกโดนอีผีเสื้อจัดการไปแล้วเอากาลีก็ไม่รอดจ้าเอาวีโอเลตก็โดนจ้า ฝากไว้ก่อนเถอะอีคิสซี่ อีเด็กเปรตอีระยำ อีเด็กผีเสื้อบอกว่าห้ามเหยียบดอกไม้ไม่ฟังไงพี่ไวอีโอเลตวีโอเลต สรุปเรียกไวหรือวี อย่าไปสนใจเรียกอะไรก็ได้ ข้าขอมาฟ้าทีหนึ่งนะ เอาละข้าจะเอาป้อมนี้ พวกเจ้าสู้ข้างบนไป นี่ข้าขอป้อมนี้ข้าขอป้อมนี้เทลสวยมาก ขอป้อมนี้ข้าขอคลิปทั้งหมดนี้ เอามอทอด เอ้ยคิดว่าจะหนีโครงกระดูกคนนี้ได้อย่างนั้นเหรอหนีไม่ได้ก็ ทุบเข้าให้สับเข้าให้นี่สับเหมือนกันตายสักข้าก็สับเจ้าเหมือนกัน ไอ้เป็นไงสนิทเห็นฝีมือข้าไหม ผมไม่ได้พูดนะครับ เจ้าไม่ได้พูดหรอก แต่เพื่อนเจ้าอีกคนหนึ่งที่อยู่ในร่างเจ้ามันพูดใช่ไหม ใช่ครับ กูได้ป้อมอีกแล้วมึงเห็นไหมซานิด ผมไม่ได้พูดนะครับ ก็แล้วไป ไอ้ยมึงบ้าอะไรวะคนภาคนี่มึงจะออกอะไรมึงจะออกตาม ของใครเนี่ย มึงจะออกเกาะเวทเลยเหรอฮะ คนภาคใจเย็นมึงอย่าออกของตามเขาแบบนั้นอ้าวป้อมศัตรูแตกหมดแล้วขนาดนี้ กาลีเองก็ไม่รู้ว่าจะปกป้องได้ไหมช้างพ่นน้ำแฝแม่ขอทุบหน่อยนะ หอกศักดิ์สิทธิ์นี่นะนี่นะ หอกศักดิ์สิทธิ์เอาตายหมดเลยงานนี้เอาจบสิพวกเรามาหลอดก็ว่ารีบจบเถอะครับ เอาข้าสับแล้วเอ้เราชนะแล้ว ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มารับชมใหม่หรือคนที่เคยรับชมแล้วหรือคนที่ติดตามอยู่แล้วช่วยกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ผมนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอดภัย